โอ้โห คุณผู้ชมครับ ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นเกมเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเลยทีเดียวครับสำหรับการแข่งขัน AU Pro Volleyball Championship ของฝั่งสหรัฐอเมริกาครับ รายการที่น่าตื่นเต้นและก็เร้าใจแบบสุดๆ เพราะมี 2 นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราร่วมแข่งขัน ไล่ตั้งแต่พรพรรณเกิดปราชญ์แล้วก็ปิยะนุช แป้นน้อยนะครับ แน่นอนนะครับใน สัปดาห์แรกนะครับ ทีม พรพรรณเกิดปราชญ์ที่ชื่อว่าทีมคิงดอนนะครับ ซึ่งเป็นกัปตันทีมเนาะก็เลือกเอาพรพรรณไปเป็นตัวเซตเตอร์ ส่วน ทีมของปิยะนุช แป้นน้อยครับกัปตันทีมก็คือทีมเดลาคูสซึ่งไฮไลท์ประจำวันนี้ครับหนีไม่พ้นการโคจร มาปะทะกันระหว่างทีมคิงดอนสีฟ้า ที่มีพรพรรณเกิดปราชญ์ครับได้ปะทะฝีมือกับเพื่อนรักอย่างทีมบิทนีอาเบอร์คอมบี้เป็นกัปตันทีมแล้วก็เป็นแชมป์เก่าด้วยนะครับ ซึ่งก่อนที่เกมนัดนี้จะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยทีมคิงดอนเกมแรกปาดเอาชนะทีมเดลาคูสของปิยนุชมา ส่วนทีมของคอมบี้เนี่ยนะครับก็แพ้ให้กับทีมสีม่วงอย่างทีมมอร์แกนเฮนมา ดังนั้นเนี่ยน่าสนใจแถม story ก่อนเกมเนี่ยโอ้โหน่าสนใจไม่หยอกครับเพราะว่าทั้งพรพรรณและก็คอมบี้เนี่ย นี่คือครั้งแรกเลยที่เล่นต่างทีมกันเพราะว่าตลอด 2 ปีหลังที่ผ่านมาเนี่ยนับตั้งแต่ในการแข่งขันลีกอาชีพของเกาหลีใต้อย่างโควีลีกทั้งคู่ก็เล่นกันอยู่ที่ IBK Altos แล้วก็ฤดูกาลล่าสุดเนี่ย ในลีกสหรัฐอเมริกาอย่าง PVF ก็เล่น Orlando Valkyrie มาด้วยกัน แล้วก็คว้าแชมป์ลีกมาด้วยกัน แต่ว่า AU Pro อย่างที่บอกครับว่ารายการนี้มันไม่เหมือนที่อื่นนะครับมันเป็นรายการที่เน้นในเรื่องของ Individual หรือเรื่องของการเก็บ skill ทักษะส่วนตัวของนักกีฬาแต่ละคน แต่ว่าจะใช้รูปแบบการแข่งขันทีมเพื่อให้คะแนนด้วย มันก็เลยเข้มข้นสนุกสนานเร้าใจ ซึ่งต้องบอกว่ากลายเป็นเกมที่โอ้โหถล่มทลายครับ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดของจริงครับ ทีมของคอมบี้ทีมสีทอง วันนี้ทำผลงานได้เหนือกว่าทีมสีฟ้าครับ ทีมคิงดอนที่มีทางพรพรรณเกิดปราชญ์เยอะมากๆเลยทีเดียวครับ เซตแรกเนี่ยดูสูสีหน่อย นะครับ เพราะว่าต้องสู้กันถึงดิวจริงๆแล้วอะเซตแรกน่าเสียดาย ทีมคิงดอนน่าจะปิดเซตได้ แต่เจอ ทีมของคอมบี้เนี่ย ไล่ปาด ได้ดีนะครับ เกมนี้คนหนึ่งที่ผมชอบแล้วก็เล่นได้ดีของฝั่งทีมคอมบี้ก็คือบุ๊กนูเนลิเวอร์นะครับเล่นดีมากวันนี้นะครับ แล้วก็ช่วยให้ทีมคอมบี้ปาดชนะเซตแรกไป 27-25 โหหลายคนบ่นเสียดายกันให้ลืมเลย เพราะจริงๆทีมสีฟ้าน่าจะชนะทีมพรพันธ์น่าจะเก็บ 40 แต้มแรกได้นะครับ แต่พอเข้าสู่เซตที่2เนี่ยห่างเลยครับ โอ้โห ทีมคอมบี้ไม่รู้ไปเก็บกดอะไรมาจากเกมแรกหรือเปล่าครับ คราวนี้เอาชนะได้อย่างถล่มทลายไปเลยครับ 25-19 คือต้องบอกว่าทีมของพรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ยพอยืนระยะ เริ่มเล่นไป ยาวนานเข้าเนี่ยก็เหมือนจะหมดเรี่ยวหมดแรงนะครับคือต่อกันไม่ติด แพ้ไป2-0เลยนะครับซึ่งไอ้เรื่องเซตเขาไม่นับอยู่แล้วเขานับแต้มรวมแต่ว่าแต้มก็เป็นรองอะนะครับผ่าน2เซต ซึ่งพอเข้าสู่เซตที่3เนี่ยโอ้โหถ้าหากทีมของพรพรรณจะชนะก็ต้องแบบชนะด้วยแต้มที่ห่างนะครับระยะเกิน8แต้มอ่ะซึ่งผมว่ามันยากเพราะว่าเซต3ก็กลับมาคู่คี่สูสีกันเหมือนเดิม สุดท้ายก็เป็นทีมของคอมบี้นะครับเอาชนะไปได้อีก 25-22 ก็จบ3เซตเนี่ยสกอร์รวม ทีมคอมบี้77แต้มนะครับส่วนทีมพรพรรณเนี่ยทำได้เพียง66แต้มเท่านั้นแต่เกมนี้สิ่งที่มันขาดลอยก็คือ ทีมพรพรรณเนี่ยไม่ได้คะแนนจาก win point เลยนะครับเซตที่1เซตที่2เซตที่3นี่ไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ final point ก็ไม่ได้นะครับก็เท่ากับว่าเกมนี้ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดของจริงครับคอมบี้นะครับทีมของเธอนี่กวาด win point ไปถึง180แต้มเลยทีเดียวซึ่งต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในเกมที่มีการชนะกันขาดลอยมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งแน่นอนครับพอมันเกมมันห่างขนาดนี้เนี่ย MVP โหวต ก็สรุปว่าเป็นฝั่งของทีมคอมบี้นะครับที่ได้ทั้ง3คนเลยอันดับ1ก็คืออเล็กซ่าเกนะครับ ได้อันดับที่1ก็คือบวก60แต้ม ซิดนีย์ฮิลลี่ครับบวก40แล้วก็มอลลี่แมคเครสนะครับบวกไป20นั่นเองนะหรือถือได้ว่าเกมนี้ถล่มทลายมากๆเลยคราวนี้มาส่องในเรื่องของ Leader Board กันหน่อยครับอันดับหนึ่งนี้มาแรงมากๆครับจอร์แดนทอมสันในตำแหน่ง B หลัง หลังจากที่ทีมมอร์แกนเฮนคว้าชัยชนะ2นัดติดต่อกัน แถมจอร์แดนทอมสันยังทำสถิตินะได้รับการโหวตให้เป็น MVP ลำดับที่1 2นัดติดต่อกันเท่ากับว่า2เกมเธอเก็บ ไป120แต้มนะครับ นำเป็นอันดับ1นะครับแล้วก็ตามมาด้วย วาเลนตินแอนเดอร์สันนาตาเลียตำแหน่งเซตเตอร์นี่ก็เล่นดีของฝั่งสีม่วงนะครับมอร์แกนเฮนอันดับที่3คราวนี้มาดู สถิติของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราหน่อยนะครับพรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ยโอ้โหพอเกมนัดที่2แพ้ยับก็ล่วงลงมาอยู่อันดับที่25นะครับคะแนนรวมอยู่ที่240คือเกมกับ คอมบี้เนี่ย พรพรรณไม่ได้ win point จากการชนะในแต่ละเซตเลยคือไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกคนก็คือในส่วนของปิยะนุช แป้นน้อยนะครับอยู่อันดับ 3-4 194 แต้มนี่คือ อันดับ Leaderboard Individual นะครับซึ่งเขาจะมานับแชมป์ในช่วงหลังจบการแข่งขันรายการนี้ก็ถือว่ามีเสน่ห์และก็เข้มข้นมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับคิดเห็นยังไงใครดูเกมนี้อยู่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ มาพูดถึงผลการแข่งขันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นเกมที่ทีมเดลาคูสซึ่งมีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราอย่างปิยนุชแป้นน้อยร่วมทีมในตำแหน่งลิเบโร่ครับซึ่งเกมแรกเนี่ยก็แพ้ให้กับทีมของคิงดอน มาก่อนนะครับเจอกับทีมของมอร์แกนเฮนซึ่งเกมแรกเอาชนะทีมของอาเบอร์คอมบี้มา เรียกว่าสนุกครับคู่นี้ดวลกันเดือดเลยครับแล้วก็ต้องบอกว่าในเซตแรกเนี่ย ทีมของเฮนซึ่งเป็นทีมสีม่วง ได้พลังของจอร์แดนทอมสันโหออกสตาร์ทปีนี้ผลงาน น่าประทับใจมากครับ เอาชนะไปได้ก่อนเซตแรกครับ 25-23 แต่ว่าในเซตที่2ครับทีมของเดลาคูสไม่ยอมแพ้ครับ รวบรวมพลังแล้วก็ เอาชนะคืนไป 25-23 เข้าสู่เซตที่4เนี่ยเกมคู่ขี้สูสีสนุกมากๆนะครับ แต่ก็กลายเป็นทีเด็ดของทีมมอร์แกนเฮนที่ปราบเอาชนะไป 25-21 จบ 3 เซตคะแนนรวมทีมมอร์แกนเฮนเอาชนะทีมเดลาคูสไป 73-69 นะครับ ซึ่งเท่ากับว่าทีมเดลาคูสที่มีปิยนุชแป้นน้อยซึ่งลงสนาม2นัดเนี่ยยังไม่ชนะใครนะครับแล้วก็ในส่วนของ คะแนนของปิยนุชแป้นน้อยเนี่ยเท่ากับว่าณตอนนี้ ลงสนาม2เกมยังไม่ได้ win point นะครับแต่ว่าคะแนนรวมของปาวานเนี่ย2เกมในตำแหน่งลิเบโร่เก็บไป194แต้มนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเริ่มต้นนะเพิ่งเข้าสู่นัดที่2แล้วก็มาเป็นการแข่งขันในรูปแบบความสามารถส่วนบุคคลเก็บคะแนนต่างๆแต่เรื่องของชัยชนะ ระดับทีมเนี่ยก็สำคัญมากๆเลยทีเดียวโดยหลังจากจบเกมครับก็มีการเปิด MVP โหวตซึ่งโอ้โหกลายเป็นจอร์แดนทอมสันครับได้ MVP อันดับที่1ก็ทำแต้มบวกไป60 point มอร์แกนเฮนกัปตันทีมสีม่วงครับบวกไป40แล้วก็ลำดับที่3เป็นดานิเอลดรู ฝั่งของทีมเดราคูดนะครับได้ MVP ลำดับที่3นั่นเองนะครับทำให้ตารางตอนนี้ต้องยอมรับเลยว่าทีมสีม่วงมาแรงมากเก็บชัยชนะ2นัดติด ทั้งจอร์แดนทอมสันในตำแหน่งหัวเสาแล้วก็มอร์แกนเฮนนี่เก็บคะแนนอยู่หัวตารางเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมคราวนี้มาดูโปรแกรมนัดต่อไปกันครับหลังจบนัดนี้เนี่ยก็มาตามกันต่อแบบยาวๆเลยครับวันที่7ตุลาคมเลย 5:30 น.มอร์แกนเฮนนะครับทีมสีม่วง จะปะทะกับทีมคิงดอนซึ่งมี นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราอย่างพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับแล้วก็อีกคู่ 8 โมงก็จะเป็นทีมเดลาคูส ซึ่งมีปิยะนุช แป้นน้อยนะครับร่วมทีมอยู่เนี่ยก็จะเจอกับทีมของอาเบอร์คอมบี้นะเวลา 8 นาฬิกาทุกคู่นะครับถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube ของ BG Sport นะครับใครสมัครสมาชิก50 บาทดูได้เลยครับนี่คือความสนุกของวอลเลย์บอลซึ่งเป็นรายการพิเศษ ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาอย่าง AU Pro Volleyball Championship นั่นเองครับใครดูอยู่ใครเชียร์อยู่สนุกสนานเฮฮาขนาดไหนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ